สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 7 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งงัวลูก KF68 ครับ มื้อนี้เปิดราคาครับ เปิดราคา เอาราคาส่งเลยเด้อครับเด้อ ส่งใกล้ๆ เลยครับ เอา 12,000 เลยครับ ผู้ใดสิรับครับ จาก 13,000 เอา 12,000 ครับ มื้อนี้ครับ เอา 12,000 นี่แหละครับ แต่ว่าส่งใกล้ๆ ครับ ผู้ใดสิรับ งัวฮู้ดี เชื่องดี เป็นตาเลี้ยงแฮงครับ เป็นตาเลี้ยงแฮง สูงเกือบ 130 แล้ว งัวบ่ทันพอปีครับ บ่ทันพอปี ลำโตดี โบกดี หน้าตางาม เปลี่ยนเคราให้แล้ว 12,000 โอ้ น่าเลี้ยงปานนี้ตัวครับนี่ สิเอาส่ำใดอีกครับพี่น้องครับ งัว 12,000 เบิ่งแหน่ครับ บ่แม่นงัวขี้ร้ายเด้นี่ครับ เป็นงัวงามเด้อ โตจริงงามกว่าในคลิปอีกครับพี่น้องครับ โตนี้ครับ สุดยอดเลยครับ ลูก KF68 ครับ 12,000 ครับ ผู้ใดสิรับฟ้าวกิ่งกังหาบ่าวตึ๋งครับ ราคานี่เอาขายเลยครับ ส่งใกล้ๆ เอาครับพี่น้องครับ ส่งใกล้ๆ เด้อ ราคา 12,000 นี่ครับ นี่ไผสนใจโทรมาเลยครับ ไผสนใจโทรมาเลยครับ สูงเกือบ 130 ครับ งัวบ่ทันพอปี เหลี่ยมโตหนังหนาครับ โครงสร้างดี พู้นลำโตครับ สุดยอดครับ งัวตัวนี้ครับ พันธุกรรมสุดยอดเลย เป็นงัวสายเลือดดีครับตัวนี้ครับ สายเลือด KF68 ครับ แม่สาวเด้อครับ แม่สาว สาวสดๆ จมูกสีดำ เคราก็เปลี่ยนให้ใหม่ หน้าก็งาม หน้างามๆ ครับ งัวน้อยตัวนี้ สาวน้อย พี่ อายุประมาณ 10 เดือน 11 เดือนได้ครับ บ่ทันพอปีดอกครับ เบิ่งนี่ บ่ทันพอปีดอก แต่ว่าลำโตดีแฮงครับ ลำโตดีแฮง 12,000 อ้าว คุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้ ฟ้าวตัดสินใจ ราคานี้ขายเลยเด้อพี่น้องเด้อ 12,000 ไผสิรับกะโทรมาครับ เล็บงาม เล็บงาม เล็บหน้า เล็บหลังงาม บือลึงย่าน นมสี่เต้า หน้าตางามดี ลำโตลำคิงดี ขาหลังตรงเหยียดจืดเลย เพศดำ กกหางใหญ่ครับ ตาดหลังกว้าง นี่ โดยรวมละ ถือว่างามครับ งัวน้อยตัวนี้ ถือว่างามครับ เซียนงัวมาเบิ่งมื้อวานก็ว่างาม งัวน้อยตัวนี้ ออกคอกมาแฮงงาม แต่ว่าเพิ่นบ่หางัวน้อย เพิ่นหางัวใหญ่ ก็เลยบ่ได้เอา <laughs> เอา 12,000 ครับ มื้อนี้ ไผสนใจ กิ่งกลางด่วนครับ กิ่งกลางด่วน โทรหาบ่าวตึ๋งด่วนครับ งัวฮู้ดี จูงง่ายครับ นี่ นั่นนะ เชื่องๆ แน่แน่แน่ ยศยศยศ เคราปิดตาแล้วบัดนี้ บ่าวตึ๋งเปลี่ยนเคราให้ เฮ็ดเครายานโพด มันสิหลุดหัว บ่ทันมีเครา บ่ทันมีเครา ว่าบ่ทันมีเขา บ่ทันมีเคราว่าซั่น <laughs> งัวบ่ทันมีเขา มีแต่สิหลุดหัว เดี๋ยวเข่งเคราเขาจักหน่อยครับ เมื่อวานเปลี่ยนเคราให้ เฮ็ดยานโพด อ้าว ด่วนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เอา 12,000 พอ สนใจด่วนครับ สวัสดีครับผม